สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปส่งท้ายที่ไปเลี้ยงส่งพี่คนไทย แกย้ายกลับเมืองไทยนะคะ ไปกับเพื่อนฟิลิปปินส์อีกคนนึงค่ะ ไปเลี้ยงส่งแต่ว่าใจไผ่ใจมันเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงที่ไปนี่คือสิ้นเดือนมีนาค่ะทุกคน
มาเที่ยวในเมืองแต่วันนี้นั่งรถบัสมาอีกแล้วมาดามรถบัส
อากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะจ๊ะ
<laughs> มาดามรถบัส
สังเกตได้จากเสื้อผ้าค่ะ แต่หิมะก็เริ่มละลายบ้างแล้วนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะพาไปกินแพนเค้กค่ะ
แดดเริ่มมีแล้วเนาะหิมะก็ละลายจ้าเบิง
อ้าใส่ชุดคือเด็กน้อยค่ะพี่
จักแง้งเบิงอีหยังเจ้าของ
โอ
ผู้คน้ก็ยังเดินออกมาดูนู่นดูนี่จ้ะ อันนี้เพื่อนจะพาไปกินแพนเค้กค่ะ
ฮะ
ก็เดินไปดูเรื่อยๆนะคะ
หื
ดูเห็นไหมคะ ถนนยังแห้งกริบเลยหิมะไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อจ้ะ
บางที่นะคะ บางจุดนั่งรถบัสมานะคะ
อำเภอ นี่ร้านกาแฟ
ป้าย่าชอบนั่งรถบัสนะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปวุ่นวายหาที่จอดรถนะคะ ค่ารถก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราได้นั่งดูชมวิวต่างๆด้วยค่ะ
หื
ไม่กังวลเรื่องจอด ไม่ต้องจ่ายค่าทางด่วนนะคะ ไม่ใช่ทางด่วนสี่ทางนะคะ มาร้านแพนเค้กชื่อดังค่ะ ปรากฏว่าเต็มค่ะ ไม่มีที่นั่งนะคะ นั่งข้างนอกไม่ไหวค่ะหนาวมาก เขาก็เลยบอกว่าไปอีกร้านหนึ่งนะคะ
แยะ
อ่ะ เดินกันไปค่ะ เดินกันไป เดินไปก็ไม่ใช่นะคะ สรุปแล้วก็ต้องหาร้านนั่งทานแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันรถบัสขากลับค่ะ เนี่ยปัญหาของการใช้รถบัสเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ารถไม่ได้มีทั้งวันนะคะทุกคน บรรยากาศหนาว เสน่ห์มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ผู้คนก็ออกมาเช่นเคยค่ะ เอาแวะร้านนี้ค่ะ พี่เขาบอกจำได้ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ ออกไปออกไป <laughs> ก็ตลกดีเหมือนกันค่ะ ตามหาร้านที่เคยนั่งค่ะ พี่แกบอก สรุปแล้วก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตกลงกันว่าเจอที่ไหนก็นั่งที่นั่นแหละ มาค่ะ มาเดินดูถนนคนเดิน ถนนเส้นนี้ถนนคนเดินที่เมืองลีลาฮัมเมอร์นะคะ และแล้วก็เลือกร้านนี้ค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ
มาจ้ะ ได้ละหนาวจ้ะหนาวหนาว
มือเย็นมากแล้วนะคะ
<laughs> ทิ้งชลุด
เห็นมีแดดอย่างนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน ฟังเสียงซูซีซูซีนั่นคือหนาวหลายเด้อจ้า มือนี่เย็นไปเบิดแล้วจ้า เย็นแบบแข็งแบบเย็นมือเย็นจริงๆนะจ๊ะ เย็นสุดๆไปเลย เอาเข้ามาคือมืดเนาะบัดนี้ อ้าว จุดเทียนให้แล้ว อันนี้เป็นโรงทำนมเก่านะคะ เขาดัดแปลงมาเป็นร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารชื่อเอกอนนะคะ อาหารเขาก็มีหลากหลายค่ะ วันนี้มีบุฟเฟ่พิซซ่าด้วยนะคะ แต่ป้าย่าก็ไม่ได้กินกันค่ะ มาชมบรรยากาศร้านอาหารเลยนะคะ นี่แหละค่ะมิตรภาพต่างแดน ร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันนะคะ ป้าย่าก็หวังว่าสักวันป้าย่าก็จะได้ย้ายกลับเมืองไทยเหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ